วัวงามในอุดมคติของดาฉ่ำอะค่ะ คือต้องมีลักษณะยังไงคะ
พอดีมันหนังสือไอ้เจาะลึกฟาร์มมันออกมาเห็นหน้าปกเอ้ยตัวนี้สวยว่ะ
ฟอลคอนใช่ไหมคะ
ชอบมากเลยตัวนี้ชอบเลย
ค่ะ
ไปกันสี่ห้าคนเลยไปนับเลยไปนับกันอยู่ฟาร์มคุณตุ๋ยอ่ะสองล้านสองอ่ะจ่ายเขาจะนับกันเลย
อืม
นับเป็นเวลากว่าทั้งชีวิตที่ผู้ชายคนนี้อยู่กับวงการวัวมาตลอด เป็นบุคคลที่วงการวัวงามให้ความเคารพนับถือ และเป็นผู้บุกเบิกวงการวัวในยุคแรกๆอย่างแท้จริง นี่ถือเป็นครั้งแรกที่ท่านได้ให้สัมภาษณ์อย่างเป็นทางการ ไปรับฟังเรื่องราวและประสบการณ์ที่น่าสนใจของท่านตลอดระยะเวลากว่า สี่สิบ ปี ถือเป็นการบันทึกประวัติศาสตร์อีกหน้าหนึ่งของบุคคลท่านนี้ที่มีต่อวงการวัวบ้านเราค่ะ
สวัสดีค่ะ Seven HIGH-LOW Production นะคะ วันนี้เรารู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจมากๆเลยนะคะ ที่เราจะได้มาสัมภาษณ์บุคคลสำคัญแห่งวงการวัวอินดูบราซิลนะคะ ซึ่งเป็น บุคคลที่ เรียกได้ว่าเป็นบุคคลแรกๆที่นำเข้าวัวอินดูบราซิลนะคะ นั่นก็คือดาฉ่ำนายห้างฉ่ำคานไทยใหม่ค่ะ นายห้างสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โห วันนี้ดีใจมากๆเลยนะคะ และที่นี่นะคะ Seven HIGH-LOW Production ของเรานะคะ เป็นที่แรก แล้วก็ ที่เดียวหรือเปล่าคะ ที่ได้มาสัมภาษณ์ในห้างฉ่ำ
ก็ บ่ายเบี่ยงเข้าไปเรื่อยๆขี้เกียจคุยเรื่องเก่าๆไม่อยากคุย
<laughs> หนูอยากจะทราบหน่อยได้ไหม
มันผ่านแล้วให้ผ่านไป
อ๋อ หนูอยากขอสอบถามได้ไหมคะว่า อ่า ในยุคแรกๆอะค่ะ ที่เรานำเข้าวัวอินดูบราซิลนะคะ
ครับ
คือ คือตอนนั้นมันเป็นยังไงคะ
อยู่นั้นเหรอ
ใช่ค่ะ
พอตอนอยู่นั้นเราเอาก่อนนั้น
มีก่อนนั้นด้วยใช่ไหมคะ
มีที่
ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ได้
ค่ะ
เอาเอาเริ่มต้นละเอาสำหรับผมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เริ่มต้นเลยเนี่ย ผมก็ไปอยู่ที่อำเภอเชียงยืน
ค่ะ
ในยุคนั้นก็มีบ้านหลังเล็กๆอยู่หลังหนึ่งมาอยู่แล้วก็เลย ปกติเนี่ยก่อนจะมานี่ผมผมก็เลี้ยงวัวอยู่แล้ว
อืม
แต่สมัยอยู่สมเด็จกาฬสินธุ์
ค่ะ
เลี้ยงวัวอยู่แล้ว มานี่ก็อดไม่ได้ก็เห็นว่าชาวบ้านเนี่ยเขามีงัว เลี้ยงวัวตัวเมียอะไรก็เยอะ
อื
ก็เลยไปหางัวลูกผสมอ่ะลูกผสม
ม ค่ะ
บามันลูกผสมบาซินอะไรเนี้ยเอามาเลี้ยงเลี้ยงไว้แล้วพอดีชาวบ้านเขาก็เอามาทับกันทับไม่บอกทับอยู่อย่างนั้นก็เลยทับ
ค่ะ อ๋อ คือก่อนหน้านั้นที่เราเริ่มเริ่มเลี้ยงวัวแรกๆ
ใช่
คือไม่ไม่ใช่อินดูบราซิลใช่ไหมคะ
ใช่
แต่เป็นวัวผสม
ลูกผสมลูกผสม
อ่า
หน้าตาดีๆหุ่นดีๆสวยๆทับห้าร้อย
ค่ะ ค่ะ
เอ๊ะทับไปทับมาวันนึงเป็นสิบสิบตัว
อ่า
เอาเข้ามาทับกันอ้าวรายได้ดีนี่นะ
ค่ะ
แล้วก็เลยดูแล้วเขาเขาจะสนใจเรื่องอินดูบราซิลกันแต่อินดูบราซิลครั้งแรกที่ที่ซื้อมาก็เป็น
อืม
เป็นลูกผสม สายอเมริกา
คืออันนี้เราเรานำเข้าเลยใช่ไหมคะ
อเมริกาจะเข้ามาก่อนไม่ไม่ไม่เราไม่ได้นำ
ค่ะ
เราไม่ได้พูดนำเข้าผู้นำเข้าเขาจะนำเข้ามา
อ๋อ ค่ะ
หลายๆคนที่มีครูตุ๋ยเขาเอาพวกไอ้เปโด
อื
ไอ้เปโดตัวใหญ่ๆเลย
ม ค่ะ
รู้ยังไม่เกิดหรอก
<laughs> น่าจะยังค่ะ
<laughs> ยังไม่เกิด
<laughs>
เมื่อสี่สิบกว่าปีที่แล้ว
ค่ะ
ยังไม่เกิดแน่นอน
อืม
ก็นำเข้ามาแล้วทีนี้ก็ ต่อจากนั้นก็มีไอ้สวิปปี้อีกตัวแล้วลูกๆของไอ้พวกนี้แหละ แล้วก็ซื้อลูกๆของมันมาแล้วมาเป็นลูกครึ่งตัวที่สวยมันมีตัวที่สวยไง
อืม
เอามาทับตัว ทับตัวห้าร้อย พันหนึ่งอะไรแล้วแต่ความสวยงามมันก็เลยทับดี
ซึ่งสมัยก่อนเกษตรกรชาวบ้านเราเนี่ยค่ะก็จะเลี้ยงวัวเขาเรียกว่าวัวไทยน้อยใช่ไหมคะ
ใช่ ไทยน้อยไทยกลางมีมีมีไทยน้อยมีไทยใหญ่นะไม่ใช่ไทยน้อยทั้งหมดนะมีไทยใหญ่ตัวใหญ่นะขายาวตัวสูงนะงัวไทยอ่ะไม่ไม่ใช่งัวไทยตัวเล็กนะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ไอ้ตัวเล็กเขาเรียกเขาเรียกไทยขี้แก่น
ใช่ใช่ค่ะ
ไทยขี้แก่น
<laughs> แล้วแล้วเราเริ่มมีเอ่อวัวฮินดูบราซิลนี่ตอนไหนคะ
ก็หลังจากนั้นพอพอเอามาเป็นพ่อพันธุ์ ทำไปทำไปตอนหลังก็ ชักจะตกรุ่นไปหน่อยแล้วมันมีสายเม็กซิโกเข้ามา ทางทศจองชัยเที่ยงธรรมสุพรรณบุรีเป็นคนนำเข้ามา
อืม
ก็เลยไปซื้อกับแกมาสองตัวตัวผู้รุ่นรุ่น
ค่ะ
มันเลี้ยงอยู่สามสี่เดือนก็เป็นหนุ่มก็ทับได้ทับตัวละพัน
ค่ะ
สายเม็กซิโกเข้ามา
ในในสมัยนั้นก็คือจะมี
ถ้าจะเล่าไปมันยาวมันจะมีสายฟิลิปปินส์สายอะไรเยอะแยะเลยเอาเอาไม่ไม่ไม่ต้องอ่ะมันยาวเกิน
<laughs> เหรอคะ คือในสมัยนั้นจะมีแค่ผสมจริงใช่ไหมคะยังไม่มีผสมเทียม
ใช่ มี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 
เทียมก็มีแล้ว
มีแล้วคนที่เขา
โอ้
เล่นกันดีๆมีละ
ค่ะ
พวกเสียๆเขาเล่นกันละเขาเขาก็ผสมเทียมกันหมดแหละเขาไม่ผสมจริงหรอกงัวเขาดีๆอ่ะตัวแพงๆเขาผสมเทียมกันเขาไม่ผสมจริง
อืม
เหมือนกับคอกแตกความแขกคำน้อยเขาก็มีสายอเมริกา
ค่ะ
เขาก็ทำผสมเทียมผสมจริงสองอย่างเลย แต่ของเรานี่
อืม
ทับตัวอย่างเดียว
ตัวอย่างเดียว
ใช่สายเม็กซิโกสองตัว
จริงๆสายอื่นหนูไม่ค่อยรู้จักเลย
ไอ้ไม้ไอ้ไม้ไอ้แชมป์ตั้งชื่อ
<laughs> ค่ะ
ทับตัว
อ๋อ
ตัวละพัน วันละสิบห้าตัวยี่สิบตัว
โอ้โห
ก็พอพันไม่อยู่สี่ห้าตัวนะแต่ไอ้สองตัวนี่เป็นตัว ตัวชูงั้นแหละตัวนำ
ค่ะ
พระเอกพระเอกสองตัว
แล้วแล้วหลังจากนั้นล่ะคะ
ก็ทำมาเอมันก็เริ่มเริ่มพัฒนาแล้วไปดูภาคกลางก็ดูเอ คือหลังจากเม็กซิโกแล้วมันจะมีอินโดบราซิลเข้ามาเขาเรียกอินโดบราซิลสายตรง
สายตรงพูดง่ายๆว่าเลือดร้อยใช่ไหมคะ
สายตรง จากอินโดบราซิลเลยพวกนี้มันก็มันก็ร้อยแบบ เกิดเหมือนเมืองไทยอะเลี้ยงมานานๆมันก็ร้อยเหมือนกันอะแต่ว่ามันไม่เหมือนสายตรง
อ๋อ ค่ะ
คือรสนิยมของเราคือต้องมาจากประเทศบราซิลเพราะอินโดบราซิลนี่จริงๆแล้วมันมาจากประเทศบราซิลเขาเรียกสายตรง
อืม
แล้วก็นำเข้าเขาโปรโมทโฆษณาประชาสัมพันธ์เพื่ออยากมาขายเขาบอกสายตรงแล้วนี่
อืม แล้วแล้วดาฉ่ำนำเข้า
ก็เลยอยากได้อยากได้ละ
ได้ได้นำเข้าไหมคะตัวไอ้เจ้า
ไม่ ไม่เคยนำเข้าเลย
อินดูไม่เคยนำเข้า
ที่จะซื้ออย่างเดียว
อ๋อเราเราคือมีคนนำเข้ามา
ใช่
แล้วเราก็ไปซื้อในไทยอีกทีหนึ่ง
เราไม่อยากนำเข้าขี้เกียจ
อ๋อแล้ว
เกียจไป
บอกได้ไหมคะว่าคนแรกที่นำเข้าในไทยนี่คือใคร
เขาเรียกเสทนทองไง
อ
อินโดืบราซิลสายตรงอ่ะเสทนทองเป็นคนนำเข้าเป็นคนแรก
ม เคยได้ยินอยู่
คนแรกเลย ชื่อชื่อไอ้มาน่า
อ๋อ ค่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะคะที่เลือดเลือดสูงๆอะเลือดร้อยอะไรเงี้ย
เดือดร้อยก็นี่ไอ้มาล่าที่ว่าเนี่ย
มาหน้า
ใช่
แล้วตัวแรกของดาฉ่ำคือ
ไอ้ฟอนคอน
ฟอนคอนคือตัวแรกของฟาร์มเลยใช่ไหมคะ
ตัวแรกของฟาร์มเลย
ทำไมดาฉ่ำถึงเลือกเจ้าฟอนคอนค่ะเขามีจุดเด่นอะไรเขา
คือ
เป็นยังไง
คือก็ เราก็ เอเราจะเล่นอินโดบราซิลเนี่ยสายตรงทั้งที
ค่ะ
เล่นตัวที่เราชอบที่สุดเลย
อืม
ตัวตัวดีที่สุดอะดีสำหรับเราอะดีสำหรับเราอะ
แล้วแล้ว
ตัวที่เราชอบอะ
สำหรับดาฉ่ำเลยเจ้าเจ้าฟอนคอนเนี่ยมันดียังไงสำหรับตัวดาฉ่ำ
ก็เดินสายไปดูหลายตัวเลยไปดูตัวดังๆก็จะมีไอ้รัสเซียของสำรองแพรใหญ่ที่สำรองไปดูของแกใช่ไหมเออสวยตัวนั้นก็สวยใช่ไหมแต่เขาไม่ขายของเขา
อืม ค่ะ อ่า
ตัวตัวเอกเขาเขาไม่ขายใช่ไหม
ค่ะ
สวยแล้วไปดูไอ้เพิ่มโชค ของเสียป่อง
อืม
ประเสริฐชัยฟาร์ม อยู่ที่อำเภอโพธิ์ทอง
ค่ะ
อ่างทอง ไอ้เพิ่มโชค
แล้วดาฉ่ำชอบอะไรในตัวของเจ้าฟอนคอนค่ะ
แล้วก็เลยแล้วก็เลยพอดีมาเห็นไอ้นี่พอดีมันหนังสือไอ้เจาะลึกฟาร์มมันออกมาเห็นหน้าปกเอ้ยตัวนี้สวยว่ะ
ฟอนคอนใช่ไหมคะ
ชอบมากเลยตัวนี้ชอบเลย
ค่ะ
แล้วก็โฉบไปดูอีกหลายๆตัวแล้วไปดูไอ้ฟอนคอน
อืม
อยู่ไหนแล้วเขาบอกว่าอยู่ที่สิงห์บุรี
ค่ะ
สิงห์บุรีก็ก็เลยไปสิงห์บุรีเขาเขียนในนั่นไว้อีเกิลไทยฟาร์ม
อืม แล้วตอนที่ได้เจ้าฟอนคอนมาตอนนั้นอายุประมาณเท่าไหร่คะ
อายุอ่ะ
วัว
สองปี
สองปี
สองปีมันทับงัวได้ละ
ก็
แล้วไปดูมันทับงัวเลยเขาบอกเขาบอกมัน ทับตัว
ก็มาทับได้เลย
แล้วก็มีน้ำเชื้อทำผสมเทียมเริ่มละสองอย่าง
ค่ะ อ๋อ
ตัว
อ่าเรามารีดเองไหมคะน้ำเชื้อหรือว่า
เราไปดูแล้วก็ไปตรงไป ไปซื้อตกลงกับเขาแล้วทีนี้ก็เอาว่า
อืม
ไปซื้อมันหลายหุ้นก็ปรึกษาอะไรกันแล้วก็ไปซื้อกันที่ฟาร์มครูตุ๋ยคือไอเลสปีโต้
ค่ะ แอปปิโต
อ่าเราเป็นตอนนี้ดีกว่า เลสปีโต้เคยได้ยินไหมล่ะ
<chuckles> เคยได้ยินค่ะแต่ว่าหนูหนูไม่เคยเห็นตัวจริงเคยเห็นในหนังสือค่ะ
เคยได้ยินใช่ไหม ก็ ก็เมื่อยังไม่นานสามสิบเจ็ดสามสิบแปดปีที่แล้วนี่เองสามสิบห้าสามสิบหกปีเนี่ย
หนูยังไม่เกิด <laughs>
ไม่นานไม่นาน เราคนรู้นี่ยังไม่นานนะ
ค่ะ
มันมีนานกว่านั้นไง เออมันเลยไม่นาน
อืม ค่ะ
ก็ ก็เลยไปตกลงกันซื้อกันที่เสนา อำเภอเสนาที่ฟาร์มเลสปิโต้ครูตุ๋ยเขาเป็นคนเจรจาให้เป็นอะไรต่ออะไรให้เป็นคนกลางให้
อืม ค่ะ
ไปตกลงกันที่ราคาเขาเรียกแพงไปตกลงกันที่สองล้านสองในยุคนั้น
เจ้าฟอนคอนนี่ใช่ไหมคะ
สองล้านสองแสน
โอ้โหสองล้านในยุคนั้นหนูว่ามันน่าจะเยอะมากๆเลยนะคะ
ใช่ แล้วก็วางมัดจำ
ค่ะ
เติมเงินไม่แสนหนึ่งวางมัดจำ
อืม
ใช่ไหมแล้วเสร็จแล้วก็ถึงวันนัดแบวัวก็เอาเงินที่ใส่กระเป๋า เมื่อก่อนไม่รู้รู้ราวแล้วมันใส่กระเป๋าไปไปกันสี่ห้าคน
ค่ะ
สี่ห้าคน ไปกันสี่ห้าคนไปนับ ไปนับก็อยู่ฟาร์มคุณตุ๋ยอ่ะสองล้านสองอ่ะก็จ่ายเขาจะนับกันเลย
อืม แล้วก็เอาวัวมาด้วยเลยใช่ไหมคะวันนั้น
แบบลูกทุ่งเลยแบบแบบงัวล่ะคนอยู่กับงัวล่ะเอาแบบงัวล่ะ
<chuckles> แล้วแล้วหลังจากที่เรา
แล้วก็เอางัวขึ้นรถมาเลย
อืมคือวันนั้นจ่ายเงินปุ๊บก็คือได้วัวมาเลย
ครับ ใช่ได้งัวมาเลย
ก็เอามาเลี้ยงอยู่ที่เชียงยืนนี่เหรอคะ
เชียงยืน
แล้วตอนที่เราได้เจ้าฟอลคอนมาเนี่ยกระแสเป็นยังไงบ้างคะ
ดีมาก <laughs> เพราะงัวสองล้านสองมันแพงเขาหมดเลยไม่มีตัวไหนแพงเท่ากับมันไง
หนึ่งน่าจะด้วยกระกระแสว่าซื้อวัวราคาสองล้านสอง
มัน ซื้องัวแพง สองล้านสอง
แล้วอย่าง
แพงไหมเราบอกงัวตัวนี้สำหรับผมไม่แพงเงินก็ไม่มีแต่ผมไม่แพง
<laughs> ด้วยความชอบใช่ไหมคะ
เราอยากได้ไงมันเลยไม่แพงไงเพราะอยากได้แล้วอยากได้แล้วบอกว่าแพงอ่ะแพงไปซื้อทำไมอ่ะ
อืม ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
ไม่แพง
ได้หนูได้ยินข่าวมาว่าช่วงที่เจ้าฟอลคอนมามาอยู่ที่เนี่ยค่ะจะมีป้ายใหญ่ๆใช่ไหมคะ
เออ โอ้ป้ายเหรอ
ป้ายใหญ่ๆใช่ค่ะ
ป้ายใหญ่สักสิบเมตรมั้ง
สิบเมตรโอ้
ไม่รู้ใหญ่แค่ไหนไม่รู้
เป็นเป็นภาพวาดด้วยหรือเปล่าคะ
อยู่หน้าบ้านเลยใช่เมื่อก่อนนี้ โน่นแล้ววาดไปจากเลยกรุงเทพไปละให้พวกไปวาดให้
อ๋อ
ไปวาดอะไรเขาบอกว่าไปวาดกับอะไรล่ะเปียกปอตเตอร์เลยเนี่ยเมื่อก่อนนี้
ค่ะ
นักวาดดังในยุคนั้น
ค่ะ
วาดทำเป็นภาพมาใส่ไม้อัดอะไรมาเป็นในสังกะสีอ่ะ
อืม
เขาทำมาให้
เห็นเขาบอกว่า
หลายตังค์หลายตังค์อ่ะเป็นหลักแสนอ่ะ
เวลาขับรถผ่านเชียงยืนเนี่ยจะเห็นเจ้าฟอลคอนแบบยืนอาบน้ำเท่ๆอะไรอย่างเงี้ย
<coughs> แล้วเปิดไฟกระพริบ
ใช่ไหมคะ
เปิดไฟไว้ที่ป้ายอ่ะเปิดไฟกระพริบปุบปับปุบปับ
เหมือนเป็นแลนด์มาร์คแห่งหนึ่งของ
เออ
มหาสารคามเลยค่ะ
ก็ไม่รู้ว่าคนก็เข้าออกมาดูกันดีจังมูราคาสองล้านสองมันจะสวยแค่ไหนก็มาดูกัน
อืม อืมคนก็มาดูเรื่อยๆแล้วตอนช่วงนั้นคือเขาผสม
มา วันหนึ่งละ
จริงแล้วผสมเทียมด้วยใช่ไหมคะ
วันหนึ่งไม่ต่ำกว่าวันหนึ่งไม่ต่ำกว่าสี่ห้าร้อยคนนะมาดูเรื่อยๆอ่ะ
โอ้โฮ
อยู่นั่นแหละ
ถ้าถ้าเก็บค่าเช่านี่ <laughs>
สนุกจริงๆเลย สนุกทำให้เรามีกำลังใจด้วย
ค่ะ
เรามีกำลังใจถ้าซื้อมาแล้วเงียบปิ๊บไม่มีใครโผล่มาดูเลยเราก็จะเหงาใช่ไหม
อืม ใช่ค่ะ
ทำให้เรามีกำลังใจขึ้นมา
อืมอยากให้ยุคนี้เป็นแบบนั้นจังเลยนะคะ
เอาแล้ววะ สนุก
แล้วเจ้าฟอลคอนนี้อยู่กับเรานานไหมคะ
อยู่ก็อยู่จนตายจากกันอ่ะ
ประมาณกี่ปีคะน่ะ
สิบเก้าปี
โอ้โฮ
อายุอายุมันอ่ะ
อายุสิบเก้าเลยเหรอคะ
พอเอามาสองปีมาอยู่กับเราอีกประมาณสิบสิบเจ็ดปีกว่าสิบเก้าปียี่สิบปีอ่ะอายุมันแล้วนะ
นานมากเลยนะคะถ้าถ้าเทียบกับวัวยุคนี้
นะก็ถือว่า มันแข็งแรงอายุยืน
ค่ะ เอ๊ะเจ้าฟอลคอนนี้เขาเป็น สายไหนคะดาฉ่ำ
พ่อมันชื่อทาเรนโตแม่มันชื่อแพนตาเซีย
ขอขออีกรอบ <laughs>
ทาเรนโต
ทาเรนโต
แม่ชื่อแพนตาเซียแม่สวยมาก
แฟนตาเซีย
แม่สวยมากแพนตาเซียนี่สวยมากเลย
ค่ะ
นะฮะวิเชียรเป็นคนนำเข้ามาแม่มันเอาเข้ามาเขามาอยู่กับเรานี่ พอปีอ่าสามสามอ่าปีสามสอง
อืม
ปีสามสามไม่สามสองสามสามก็มีประกวดชิงแชมป์ภาคอีสาน
ค่ะ
เขาเรียกชิงแชมป์ภาคอีสานสมัยก่อนนี้
ค่ะ
งานมันจะมีปีหนึ่งเนี่ยมันจะมีงานอยู่หลักๆก็คือจะมีอยู่ อ่า สองงาน งานใหญ่สองงาน
คือทั้ง ทั้งปีใช่ไหมคะ
ใช่แล้วแล้ว
จะมีงานประกวดใหญ่ๆอยู่สองงาน
สองงานชิงแชมป์ภาคอีสานชิงแชมป์ประเทศไทย แล้วก็มี
อ๋อ
มีมีงานอ่า มีงานตามปกติงานประกวดงัวจะมีอีกสองงาน
ค่ะ
งานเล็กๆสองงานก็คือที่ลำนาราย
อืม
ชิงแชมป์ลำนาราย
ค่ะ
แล้วก็อีก อีกที่นึงคือสำโก้
ค่ะ
อ่างทองนั่นสนามเก่าแก่นะอำเภอสำโก้อยู่อ่างทองอ่ะสนามเก่าแก่เลยแต่สมัยเก่าเลย
อืม ค่ะ
อำเภอสำโก้นี่อาจารย์วีระจันไทยเขาได้ยินไหม
ได้ได้ยินค่ะ
นี่แหละเป็นพระเอกอยู่สำโก้
ค่ะ
ฉายาประดู่หางดำ
อืม
อาจารย์วีระจันไทย
อยากให้ดาฉ่ำช่วย เล่าบรรยากาศงานประกวดนี้ให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ที่ชิงแชมป์อีสานก็จัดที่จังหวัดกาฬสินธุ์
อืม
กาฬสินธุ์เขาจัด
ค่ะ
บรรยากาศใช่ไหม
คนเยอะไหมคะ
คนก็เฉพาะคนที่ไปกับฟอลคอนประมาณ สามพัน กว่าคน
ฮะ เดี๋ยวนะคะ
รถ รถฟรี สามพัน กว่าคน
ไปไปกับฟอลคอนนี่หมายถึงยังไงคะ
รถฟรี สสเชียงยืน เขาช่วยรถมีแต่คนอยากไปเที่ยวด้วยเที่ยวด้วยเอาไปบอกเราเลยจะไปไปอีกคน ไปเช็คคนมาเลยไปอีกคนอันนี้ก็บอกแปดสิบคนไปเช็คคนมาเท่าไหร่อันนี้ร้อยกว่าคนเช็คไปเช็คมาสามพันบอกพอแล้วพอแล้ว พอแล้วพอแล้ว
อ๋อ คือบุคคลที่จะติดตามเจ้าฟอลคอน
ติดตามติดตาม
เพื่อที่จะไปชมงาน
เอฟ ซี
โอ้โห
สมัยนี้เขาเรียก เอฟ ซี เนาะ
ค่ะ
เออสมัยก่อนก็ไม่รู้เรื่องอ่ะ จะไปเที่ยวด้วยอ่ะ
โอ้โห
พวกลูกค้าเราไงกลุ่มลูกค้าเราคนที่ชอบคนเชียงยืนด้วยกันบอกจะไปประกวดจะไปแข่งขันเขาเรียกแข่ง
ค่ะ
เขาไม่เรียกประกวด
ไปเชียร์ค่ะ
ไปเชียร์ไปกองเชียร์ใช่รถน่ะตั้งแถวตั้งหน้าบ้านยันนู่นเลย
ใช่ไหมคะ
ไปถึงสี่แยกไฟแดงเลี้ยวไปยันที่ว่าการหน้าที่ว่าการอำเภอรู้จัก
ก็คือ โอ้โห ไปรถทัวร์
ยาวเหยียดเลยรถสสจัดให้
ค่ะ
เราไม่ได้จ้างรถ
อ๋อสสหามาให้เลย
สสช่วยเขาช่วย
ค่ะ
ตอนแรกสสจะไม่ให้แล้วบอกเขาสนี่มันยังยืนนะพบสสที่อื่นก็มีนะขอนแก่นก็มีถ้าขอนแก่นก็มาช่วยเนี่ย
อืม
หน้า มันจะเสียมันจะเสียหน้าที่จะโกรธกันเฉยๆได้ว่า
แล้ว แล้วใช่สนามนี้ไหมคะที่เขาลงประกวดครั้งแรก
เออ ใช่
สนามที่เอ่ออะไรนะคะชิงแชมป์ภาคอีสาน
ใช่ เรียนภาคอีสาน
ของกาฬสินธุ์ใช่ไหมคะที่
มงคลศิลป์ใช่
คือเขาประกวดกับตัวไหนบ้างคะ
ประกวดเหรอประกวดก็เมื่อก่อนมันจะมีงัวที่ เป็นรุ่นพี่
ค่ะ
รุ่นพี่ออกมาสักปีอย่างเงี้ยมันชื่อไอ้แปดแสนเขาเป็นงัวดังเป็นเบอร์หนึ่งในภาคอีสานเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
อ๋อ
แล้วเราก็ เหมือนก็เข้ามาเข้ามาเป็นตัวตัวที่สองที่เข้ามาแล้วมาเป็นคู่แข่งกันเลย
อืม
นี่แหละ
แล้วก็คือเราก็ได้แชมป์ในสนามนี้
เราก็เลยใช่เราก็เลยเป็นแชมป์ภาคอีสาน
เห็นว่าถ้วยใหญ่มากใช่ไหมคะใช่ที่นี่ไหมคะที่ถ้วยใหญ่ๆตรงแบบตอนนี้ถ้วยยังอยู่ไหมคะ
ใช่ถ้วยสูงสามเมตรอะ อยู่เขาเขาเขายืมไปโชว์ฟาร์มเขายังไม่เอามาส่งให้เลย
<laughs> หนูจะได้เห็นไหมคะนี่
อยู่ มันหายไปหมดแล้วมันมีไอ้นี่มันเก่ามากแล้วเอาตั้งทิ้งไว้อะตั้งไว้ข้างในอะมันจะมีเป็นหลอดทำเป็นอะไรล่ะเป็น
อ่า
สวยอะประดับประดาสวยแล้วตอนนี้ไอ้พวกนี้มันแตกไปบ้างอะไรบ้างเป็นของเก่าไว้ละ
อ๋อก็ตามอายุนะคะน่าจะ
เป็นของเก่าตามอายุ
สามสิบกว่าปีแล้ว
ก็ไม่รู้ว่างัวก็ตายไปแล้วอะ
ค่ะ
ใช่ไหมถ้วยก็เก่าลงเจ้าของยังอยู่
<laughs> เจ้าของอยู่อีกนานค่ะ
เก่าเก่าแล้วก็แก่ไปกันอีก
แล้วมีสนามอื่นไหมคะสนามชิงแชมป์ประเทศไทยอะไรเงี้ย
มี เนี่ยประเทศไทยมีพอจากนี่ปีสามสามต้นต้นปีชิงแชมป์ภาคอีสาน
ค่ะ
แล้วทีนี้ก็ เราก็มาเลี้ยงต่อเลยเพราะว่ามีงานชิงแชมป์ประเทศเมื่อก่อนเขาเรียกเขาเรียกชิงแชมป์ชาติ
ค่ะ ชิงแชมป์ชาติ
เขาเรียกงั้นชิงแชมป์ชาติ
ค่ะ
เขาเรียก คนที่เขาจัดงานเขาตั้งมาเองเขาตั้งชื่ออย่างนั้นชิงแชมป์ชาติ
ค่ะ
โอ้ยใหญ่โต
เราก็ไปได้แชมป์ใช่ไหมคะ
เราก็ทำฟิตงัวไว้เต็มที่เลย
ค่ะ
ฝึกงัวอะไรงัวจนงัวประกวดเมื่อก่อนกับวันทุกวันนี้มันมันมันคนละอย่าง
อืมค่ะ
พูดตรงๆมันคนละอย่าง
ค่ะ
ถ้างัวประกวดเมื่อก่อนนี้ก็เหมือนกับประกวดบาร์มันสมัยทุกวันนี้ บาร์มันสมัยทุกวันนี้บาร์มันเขาต้องมีคนฝึกคนอะไรแล้วไปยืน
อืม ใช่ค่ะ
มียืน
โชว์แมนชิพ
ดูกีบดูอะไรใช่ ดูรูปร่างสรีระอะไรทุกอย่าง
ค่ะ
บราซิลเมื่อก่อนก็แบบบาร์มันเนี่ยแบบนี้เลย
อ๋อ
เลี้ยงกันแบบนี้เลยทุกคนจะฝึกงัวหมดเลย
ค่ะ
ฝึก แล้วมันก็จะเป็นงัวตัวยาว
อืม
ตัวยาวขาสวยแล้วคอสวย คอมันสวยคอคอมันยาว
ค่ะ
แล้วคอเขาเรียกถ้าอีสานก็บอกคอจับสูงไม่จับต่ำ มันยืนตรงไหนมันก็จะยกดิ่งดิ่งใช่เป็นงัวเท่งัวงัวสง่า
ยกใช่ไหมคะ เห็นว่าเป็นวัวที่ใบหน้าสวยด้วย
สวยใบหน้าสวยหล่อ งัวหล่อ
ตอนนั้นลูกเขา
มันมีไอ้นี่มันมันมีไอ้พวกเขาแต่งกาบกลอนสมัยก่อนเนาะยุคนั้นเขาแต่งกาบกลอนส่งมาให้
อะอะไรนะคะ
ไอ้ฟอนคอน
แต่งกลอนเกี่ยวกับเจ้าฟอนคอนเนี่ยเหรอ
ใช่เขาส่งแล้วเขาส่งมาให้
ดาฉ่ำจำได้ไหมคะ
จำได้ยังจำได้อยู่แต่ว่ามันไม่รู้ว่าถูกกระบอกท่องให้ฟังก็ได้เล่นๆเนาะ
อ่ะเอาค่ะเอาฟังค่ะ
โอ้เล่นๆนะ
ค่ะ
เขาบอกว่าเขาแต่งกลอนมาให้หัวเหมือนช้างดั้งเหมือนม้าในตาโศก หน้าผากโหนกหนังดังหนังดำงามที่หาง จมูกใหญ่ใบหูพลิกหยิกเลยคาง งามโครงสร้างสูงยาวเขาว่าดี ยังจำได้อยู่
ใช่เลยค่ะนี่คือเจ้าฟอนคอนเลย
อันนี้เขา
เอาจริงๆหนูก็ชอบวัวตัวนี้นะคะ
ดังนั้นคงคงไม่ต้องมาย้ายว่ามันสวยไม่สวยยังไงคงไม่เป็นไรย้ายเขาแต่งมาให้อย่างเงี้ย
ค่ะ พูดพูดแล้วหนูอยากย้อนยุคไปเพื่อจะดูเจ้าฟอนคอนมากเลยนะคะหนูเห็นแต่ในหนังสือค่ะตอนเนี้ย ขนาดแค่เห็นในหนังสือแล้วยังสวยขนาดนั้นเลยนะคะแล้วหนู อยากทราบว่า ลูกเจ้าฟอนคอนค่ะตัวเด่นๆมีตัวไหนบ้างคะ
ตัวเด่นๆมีไม่เยอะ
อืม
เขาให้ลูกมาไม่ถูกตลาด ไม่ถูกตลาด
ยังไงคะ
เพราะตลาดก็ต้องการ หูหูใบใหญ่ๆใช่ไหมล่ะหยิกๆแล้วก็ ยาวๆนิดนึง
ค่ะ
ที่ใครลูกมาหูมันจะน้อยไปหน่อย
อื ม
ลำตัวได้ตัวใหญ่ตัวสวยได้หมดเลยแต่ว่าจะไม่ได้แต่หูอย่างเดียวเมื่อก่อนก็นิยมหูไม่ใช่ว่านิยมสมัยนี้
ค่ะ อืม
แต่ว่าทรง มันก็ต้องทรงดีๆนะ
ทรงเขาสวย
แล้วไม่ใช่หูอย่างเดียวนะต้องมีตัวเพราะเรามันได้หมดเลย ได้หมดเลยลำตรงลำตัวได้หมดแต่เราตกหู
อืม ค่ะ
หัวที่ให้หูสวยหูสวยหูหูงามนะสวยในยุคนั้นก็คือเบอร์หนึ่งคือเพิ่มโชค
อืม
ถูกใจชาวบ้าน
อืม
ของเรานี่มันมันชาวบ้านไม่ค่อยถูกใจเพราะว่าชาวบ้านเนี่ยงัวชาวบ้านเนี่ยหูน้อยอยู่แล้วไง
ค่ะ
หูน้อยแล้วเจอฟอนคอนเข้า หูฟอนคอนหูใบไม่ใหญ่มันเป็นงัวงามสวยงามเฉพาะตัว
อืม
เฉพาะตัวตัวเขานี่มันถ้าเป็นตัวเขาไปยืนอยู่มันสวยมากแต่ไม่ได้เผื่อไปถึงลูก
ค่ะ
เรื่องหูเนี่ย
อืม
แต่เพิ่มโชคเนี่ยเขาเผื่อถึงลูกแต่ว่าเอาตัว
ค่ะ
ลำตรงลำตัว เอาบึกบึนเอาบึกบักสวยงามเท่ไอ้เพิ่มโชคเขาก็สู้ฟอนคอนไม่ได้
อืมหนูหนูสอบถามได้ไหมคะ
เพิ่มโชคเนี่ย ได้
อ่าวัวงามในอุดมคติของดาฉ่ำอะค่ะคือต้องมีลักษณะยังไงคะ
ก็ฟอนคอนไง ลักษณะนี้แหละนี่งัวงาม
ลักษณะเหมือนฟอนคอน
งัวงามในอุดมคติเลย
อ๋อ
ก็ไม่งั้นจะกล้าซื้อราคาสองล้านสองสองล้านสองนี่เป็นหนี้เขาด้วยนะไปเอาเงินไปซื้ออ่ะไม่ใช่ว่ามีเงินนะ ไปยืมก็ทั่วเลย
ขอ ขอดาฉ่ำคะเน้นลักษณะอีกรอบให้หนูฟังหน่อยค่ะ
หา
ขอลักษณะเด่นๆอีกรอบนึงค่ะ
เด่นๆเหรอ
ใช่ค่ะของฟอนคอน
ตัว ฟอนคอนเนี่ยเขาจะเป็นงัวตัวกลมๆคล้ายๆงัวเนลลอกลมแต่ว่าไม่ใช่กลม กลมแล้วตัวบางๆนะกลมแล้วตัวหนา กลมแล้วหนา แล้วหนังก็ดีหนังหนาแล้วหนังเป็นออกสีดำๆออกมาขาวหนังดำๆแล้วก็ลำตัวยาวแล้วท้าย ท้ายเข้ามาแล้วก็ท้ายก็ไม่ตกไม่ด่อมท้ายเขาจะมาสวย กลมมนท้ายสวยหนากว้างท้ายหลังกว้างแต่กลม กลมแล้วก็ยาวแล้วคอยาว คอยาวแล้วก็คอคอ คอเนี่ยมันมันมีเขาเรียกจับสูงจับต่ำนะที่ตั้งของคอเนี่ยถ้ามันต่ำต่ำปุ๊บงัวมันจะคอมันจะเป็นนกกระเจ้าไปอย่างนี้อันนี้ว่าคอคอสูงปุ๊บงัวมันก็อยู่อย่างนี้ คอสูงมันจะยกไปไปอยู่ตรงไหนมันเดินไปอยู่ตรงไหนก็ตามพอมันยืนปุ๊บมันจะยกเลยมันจะไม่ก้มหัวคอมันสูงคอยาว
อื
มันก็เลยดูเท่
ม ค่ะ
งามเฉพาะตัวสวยเฉพาะตัวแล้วขา
ค่ะ
ขาเวลาเวลาเดินไปขามันจะไม่บิดเดินไปขามันก็จะไปตรงเป๊ะอย่างนี้ มันไม่ไม่ฟัดกันไปฟัดกันมาไงเดินมาเวลาเดินมันก็เดินดูเท่ไง
อืม
ขา ก่อนจะซื้อก็ไปเดินจับเขาเดินดูหน่อยก็ไปดูดูมันก็เป็นงัวในอุดมคติของเรา
อืม
คืองัวที่เราชอบ
ค่ะ
เราชอบสไตล์แบบนี้
แล้วในระหว่างที่เราเลี้ยงเจ้าฟอนทอนดาฉ่ำได้ได้ซื้อวัวตัวอื่นมาเลี้ยงด้วยไหมคะ
นี่ มาเสาสองล้านห้า ไม่ใช่เบอร์หนึ่งในเมืองไทยนะเบอร์หนึ่งในบราซิล
ค่ะ
เบอร์หนึ่งเราก็ดูรูปดูเริ่มมันเอาแล้ววะตัวนี้อลังการดีวะ เอาแล้ววะราคาเช็คราคาเจ็ดล้านห้า